คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าบุญคุณพ่อแม่ที่เรากรตัญยูมาตลอดกำลังกลายเป็นโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นและกลืนกินความสุขในชีวิตคุณวันนี้พวกเราจะพาคุณไปถอดรหัส4มุมมองจิตวิทยาเพื่อทำความเข้าใจ Toxic ิกเลในคราบความกตันยูนี้ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ในสังคมเราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กให้มีความกตัญยูรู้คุณพ่อแม่ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ดีงามและถูกต้องนะครับ ท่านให้กำเนิดเลี้ยงดูเราจนเติบใหญ่บุญคุณนี้มันยิ่งใหญ่จริงๆแต่คุณเคยตั้งคำถามกับตัวเองอย่างจริงจังไหมครับว่าเส้นแบ่งบางๆระหว่างความรักกับการควบคุมมันอยู่ตรงไหนกันแน่วันนี้เราจะมาคุยกันในมุมที่อาจจะท้าทายความเชื่อเดิมๆของใครหลายคนแต่มันคือความจริงที่เกิดขึ้นในหลายครอบครัวและการทำความเข้าใจมันอาจจะเป็นกุญแจดอกแรกที่ปลดล็อกชีวิตคุณก็ได้ มุมมองแรกที่เราต้องทำความรู้จักกันก่อนเลยคือสภาวะที่นักจิตวิทยาเรียกว่า Enmeshment มีนักจิตบำบัดครอบครัวชื่อดังคนหนึ่งครับชื่อว่าสวดอมินุชินเขาได้บัญญัติศัพท์คำหนึ่งที่อธิบายปรากฏการณ์นี้ได้อย่างเฉียบคมมากนั่นคือคำว่า Enmeshment ผู้ได้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับ Enmeshment ก็คือสภาวะที่เส้นแบ่งขอบเขตความเป็นส่วนตัวในครอบครัวมันเลือนลางหรือแทบจะไม่มีอยู่จริง มันคือสภาวะที่ความเป็นตัวตนของลูกถูกหลอมรวมเข้ากับความเป็นตัวตนของพ่อแม่ความฝันของลูกต้องเป็นความฝันที่พ่อแม่เห็นชอบความสำเร็จของลูกกลายเป็นเครื่องยืนยันความสำเร็จในการเลี้ยงดูของพ่อแม่และความล้มเหลวของลูกก็กลายเป็นความอับอายของพ่อแม่เช่นกันในครอบครัวแบบนี้คำว่าเรามักจะถูกใช้แทนที่คำว่าฉันโดยของฉันอยู่เสมอลูกไม่มีพื้นที่สำหรับความคิด ความรู้สึกหรือการตัดสินใจที่เป็นของตัวเองอย่างแท้จริงทุกอย่างต้องผ่านการเห็นชอบหรืออยู่ภายใต้ความคาดหวังของพ่อแม่ฟังดูคุ้นคุณไหมครับพอเป็นแบบนี้แล้วสิ่งที่ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือการทวงบุญคุณและการสร้างความรู้สึกผิดซึ่งนี่คือสัญ,ญญาณที่ชัดเจนมากๆของสิ่งที่ดรซูซานฟอร์เวิร์ดผู้เขียนหนังสือระดับตำนานอย่าง t ็อกซิ a พาเลเรียกว่าความรักที่ผิด ประโยค,คลาสสิกที่เราอาจจะเคยได้ยินเช่นที่พ่อแม่ทำทุกวันนี้ก็เพื่อใครถ้าไม่ได้แม่ป่านี้แกจะเป็นยังไงเลี้ยงมาจนโตแค่นี้ทำไม่ได้หรอคำพูดเหล่านี้แหละครับคือเครื่องมือที่ทรงพลังในการสร้างพันธะทางอารมณ์ที่บีบให้ลูกต้องยอมทำตามมันไม่ใช่ความรักที่บริสุทธิ์แต่มันคือความรักที่มีเงื่อนไขเป็นความรักที่มาพร้อมกับใบแจ้งหนี้ที่มองไม่เห็นรอวันทวงคืนอยู่ตลอดเวลา เมื่อลูกเริ่มอยากมีชีวิตเป็นของตัวเองอยากตัดสินใจเลือกเส้นทางที่แตกต่างออกไปเขาก็จะถูกทำให้รู้สึกผิดรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนอากตันยูเป็นคนเห็นแก่ตัวทั้งๆท,ที่จริงแล้วการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีเอกภาพทางความคิดมันคือเรื่องปกติและเป็นสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นไม่ใช่หรอครับนี่แหละครับคือมุมมองแรกที่ทำให้บุญคุณกลายพันเป็นความรักที่เป็นผิดได้ และถ้าหากเรามองให้ลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งเราจะเจอกับอีกหนึ่งกลไกทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนและฝังรากลึกยิ่งกว่านั้นครับซึ่งนี่คือมุมมองที่สองนั่นคือสภาวะที่เรียกว่า Codependency คำนี้อาจจะฟังดูวิชาการหน่อยนะครับแต่แก่นของมันใกล้ตัวเรากว่าที่คิดเมโลดี b บีตีผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ได้อธิบายไว้ว่า c o d e p e n d e n c y หรือสภาวะพึ่งพาอาศัยกันทางอารมณ์ มันคือรูปแบบความสัมพันธ์ที่คนคนหนึ่งสูญเสียตัวตนไปกับการดูแลและตอบสนองความต้องการของอีกคนหนึ่งแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพ่อแม่เกี่ยวมากเลยครับรากฐานของโค d e ิพเอนเดนซีส่วนใหญ่มักจะก่อตัวขึ้นตั้งแต่ในวัยเด็กเมื่อเด็กคนหนึ่งเติบโตมาในบ้านที่เขาเรียนรู้ว่าคุณค่าในตัวเองมันผูกติดอยู่กับการทำให้พ่อแม่มีความสุขการคอยแก้ปัญหาให้พ่อแม่ หรือการเป็นเด็กดีที่ไม่สร้างภาระพูดง่ายๆก็คือเด็กรู้สึกว่าตัวเองจะมีค่าก็ต่อเมื่อตัวเองมีประโยชน์กับพ่อแม่เท่านั้นลองนึกภาพตามนะครับเด็กคนหนึ่งที่ต้องคอยเป็นผู้รับฟังอารมณ์ของพ่อแม่ต้องคอยเป็นเกาใจเวลาที่ท่านทะเลาะกันหรือต้องแบกรับความคาดหวังว่าโตขึ้นจะต้องมาดูแลพ่อแม่ให้สุขสบายที่สุดเพื่อชดเชยกับความลำบากที่ท่านเคยเจอเด็กคนนี้กำลังเรียนรู้ ที่จะละเลยความต้องการของตัวเองเพื่อเต people, alone, ิมเต็มความต้องการของคนอื่นเมื่อเติบโตขึ้นคนเหล่านี้มักจะกลายเป็นคนที่ปฏิเสธใครไม่เป็นเขารู้สึกว่าการทำเพื่อตัวเองเป็นเรื่องที่เห็นแก่ตัวอย่างร้ายกาจเขามักจะดึงดูดความสัมพันธ์ที่ต้องคอยให้อยู่ตลอดเวลาเพราะนั่นเป็นวิธีเดียวที่เขารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าและกับพ่อแม่ความสัมพันธ์แบบโคดิเพนเดนซี่นี้มันจะยิ่งรุนแรงขึ้นไปอีก ลูกจะรู้สึกผิดอย่างมหาศาลหากต้องเลือกความสุขของตัวเองก่อนความต้องการของพ่อแม่เช่นการย้ายออกไปอยู่คนเดียวการเลือกคู่ครองที่พ่อแม่ไม่เห็นด้วยหรือแม้แต่การใช้เงินเพื่อความสุขของตัวเองแทนที่จะส่งให้พ่อแม่ทั้งหมดมันคือภาระทางอารมณ์ที่หนักอึ้งที่ทําให้คนคนหนึ่งไม่สามารถใช้ชีวิตในฐานะผู้ใหญ่ที่มีเอกภาพทางความคิดได้อย่างเต็มที่เพราะลึกๆแล้วเขารู้สึกว่าชีวิตของเขามันไม่ได้เป็นของเขาจริงๆ แต่มันเป็นเครื่องมือในการสร้างความสุขและวาลิเดตคุณค่าให้กับพ่อแม่เท่าน,นั้นเองนี่คือมุมมองที่2ที่เปลี่ยนความกระตันยูให้กลายเป็นภาระที่แบกไว้จนแทบจะเดินต่อไปไม่ไหวมาถึงตรงนี้เราเห็นแล้วว่า Enmeshment มันสร้างขอบเขตที่คลุมเครือและ Codependency มันผูกคุณค่าของเราไว้กับคนอื่นทีนี้เรามาถึงจุดที่เจ็บปวดที่สุดแต่ก็สำคัญที่สุดครับและนี่คือมุมมองที่3และ4 ซึ่งก็คือการประชิญหน้ากับความรู้สึกผิดที่ถูกปลูกฝังและการตระหนักว่ารักแท้ไม่ต้องทวงคืนคุณต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งก่อนครับว่าความรู้สึกผิดที่คุณแบกรับอยู่ความรู้สึกที่ว่าคุณตอบแทนบุญคุณได้ไม่เคยดีพอมันอาจจะไม่ใช่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาตินะครับแต่มันคือสิ่งที่ถูกปลูกฝังและหล่อเลี้ยงขึ้นมาอย่างตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามจากรูปแบบความสัมพันธ์ในครอบครัวของคุณ มันคือกับดักทางอารมณ์ที่ทรงพลังที่สุดที่ทําให้คุณไม่กล้าที่จะเป็นอิสระเพราะทุกครั้งที่คุณพยายามจะกางปีกบินความรู้สึกผิดนี้มันจะฉุดรั้งคุณกลับมาพร้อมกับเสียงในหัวที่คอยบอกว่าเธอเป็นลูกที่แย่มากจุดพีคของเรื่องนี้มันอยู่ตรงที่การตรหนักรู้ครับการตระหนักว่าความรักที่แท้จริงความรักที่พ่อแม่ควรจะมอบให้ลูกมันไม่ควรมาพร้อมเงื่อนไขหรือการทวงคืน มันไม่ควรเป็นสัญญาซื้อขายที่ฝ่ายหนึ่งต้องคอยชดใช้อีกฝ่ายไปตลอดชีวิตความรักที่แท้จริงมันคือการสนับสนุนให้ลูกได้เติบโตได้คนพบตัวตนและได้มีชีวิตที่เป็นของเขาเองแม้ว่าเส้นทางนั้นอาจจะไม่ใช่เส้นทางที่พ่อแม่วาดฝันไว้ก็ตามดังนั้น การตัดสิในใจท,ที่จะลุกขึ้นมาสร้างขอบเขตให้ตัวเองการพูดคำว่าไม่ในเวลาที่จำเป็นหรือการเลือกเส้นทางชีวิตที่เป็นของคุณเองมันไม่ใช่อาการของความอากตัญญูนะครับลองเปิดใจตั้งใจฟังอีกครั้งนะครับมันไม่ใช่ความอากตัญญูแต่มันคือการแสดงความรับผิดชอบต่อชีวิตของคุณเองมันคือการให้เกียรติตัวเองในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่มีสิทธิ์จะมีความสุขมีสิทธิจะล้มเหลวและมีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองและที่สำคัญที่สุด มันคือการเริ่มต้นเยียวยาเพื่อสร้างความสัมพันธ์รูปแบบใหม่กับพ่อแม่กับความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความรักที่เคารพซึ่งกันและกันไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเจ้าหนี้กับลูกหนี้และนี่คือสี่มุมมองใหม่ที่เราได้ถอดรหัสจิตวิทยาความสัมพันธ์กันในวันนี้ครับตั้งแต่สภาวะที่เส้นขอบเขตเลือนลางอย่าง e n m e s h m e n t ไปจนถึงการพึ่งพากันทางอารมณ์อย่าง codependency และพฤติกรรมของ toxic parents ที่เปลี่ยนบุญคุณให้กลายเป็น toxic love จนมาถึงการตระหนักรู้ว่าการปลดแอกตัวเองออกจากความรู้สึกผิดไม่ใช่การทรยศแต่คือการรักตัวเองอย่างแท้จริงจงตระหนักไว้นะครับว่าการดูแลตัวเองและการสร้างขอบเขตที่ชัดเจนกับคนในครอบครัวมันไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวแต่มันคือการกระทําที่จําเป็นเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืนสําหรับทุกฝ่ายในระยะยาวเพราะสุดท้ายแล้วเราไม่สามารถรินน้ําจากแก้วที่ว่างเปล่าให้ใครได้คุณต้องเติมแก้วของตัวเองให้เต็มก่อนเสมอ คุณเห็นด้วยกับมุมมองไหนหรือเคยเผชิญกับสถานการณ์แบบไหนช่วยคอมเมนต์บอกเล่าเรื่องราวและประสบการณ์ของคุณเพื่อเป็นการแบ่งปันส่งต่อเป็นแสงสว่างให้กับใครอีกหลายคนที่กำลังรู้สึกเคว้งคว้างอยู่ในความมืดได้เลยนะครับและสุดท้ายหากคุณชอบคลิปเรื่องราวแนวคิดแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันเปิดมุมมองใหม่ๆและพร้อมที่จะก้าวข้ามไปสู่การรับพลังงานที่ดีที่สุด รวมทั้งปลดล็อกศักยภาพชีวิตของคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องคิดใหญ่พวกเราไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆและเคล็ดลับจิตวิทยาอันลึกซึง้งแนวคิดดีๆที่จะช่วยให้คุณปรับเปลี่ยนทัศนคติไปสู่ความมั่งคัง่งมั่นคงในทุกๆด้านของชีวิตขอผู้ฟังจงโชคดีสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ